นี่ครับตัวนี้อ่อนๆนะครับผม ผมก็มาเจอ อันนี้ก็เก็บ พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผม ผมศักดิ์ ช่องวิถีชาวดอยครับผม มื้อนี้ผมก็พาไปเก็บเห็ดขอน เห็ดลมนะครับเนาะ ว่าสิหมานคือ EP ที่แล้วบ่ครับผม นี่ก็มาหม่องเก่า แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาครับผม ว่าสิหมานบ่ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ายครับผม มื้อนี้ก็ไปลุ้นนำกันครับผม นี่ครับผม อยู่จังซี่ คันไฟไหม้มันจะขึ้นดีครับผม แปลกอยู่ตัวนี้ ถ้าคนว่าไฟบ่ไหม้บ่ค่อยขึ้นพี่น้อง ผมไปเบิ่งอีกป่าหนึ่ง มีต้นไม้ลำใหญ่ๆ พี่น้อง บ่ขึ้นเลย นี่ อู้ เหนียวขนาดครับผม คนเฒ่าก็กินได้ครับผม <laughs> คนเฒ่ามากเหนียวๆ สิ ครับผม อู้ อ่อนอยู่ครับผมนี่ นี่ว่ามีแก่ครับผมนี่ อ๋อ พี่น้อง อู้ พี่น้อง นี่ครับผม นี่ กำลังขึ้นก็มีครับผม โอ้ กำลังอ่อนนี่ อันนี้อ่อนๆ อยู่กำลังขึ้น นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่มีคนเก็บว่าพี่น้อง หลายขนาดเลยครับผม อื้อหือ หลายเลยครับผม มันอยู่ตามมันสิขอนไม้นี่อยู่ข้างล่างมันขึ้นเต็มแล้ว แต่ว่าก็หลายอยู่ครับผม นี่ นี่ครับผม มันขึ้นจริงๆ นะครับเนาะ อันนี้ก็ต้นขึ้นดอกหนึ่ง นี่ครับผม นี่ อ๋อ คือมีอีกพู้นเนาะ สี่ห้าดอก หกดอกครับผม พู้นฝั่งพู้นครับผม อ๋อ พี่น้อง นี่ก็แม่น แต่แก่หมดพี่น้อง โอ้ย บ่ไหวครับผม ก็ต้องเก็บไปครับผม เก็บตามใบสั่ง เขาให้เก็บก็ต้องเก็บครับผม โอ้ นี่ไงขนาดครับผม หลังๆ โอ้ โทษ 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 นี่ โอเคครับผม นี่ครับผม เราหาตามพุ่มๆ สิครับผม ตามพุ่มไม้แถวๆ นี้ นี่ โอ้ย หกขนาดครับผม โอ้ย ไปได้ยังไงนี่ โอ้ย อยู่พี่น้อง นี่ครับผม อันนี้อ่อนๆ ด้วยครับผม นี่ อ่อนๆ ดู นี่ผม นี่มันขึ้นจังซี่ มีอ่อนมีแก่ปนกันไปครับผม อู้ นี่ ปอพี่น้อง นี่อันนึงนี่พี่น้องเป็นไงนะนี่ครับผม อ่อนๆอยู่ นี่ครับผมขึ้นสิ ถ้ามาหา2 มือก่อน3 มือที่แล้วพอดีพี่น้อง แต่ว่าฝนตกครับผม นี่ โอ้พี่น้องนี่ดิ โอ้ คนเฒ่ากินได้เลยพี่น้อง โอ้ย 4-5 ดอก โอ้ ดึงมือแห้งพี่น้องจะออก นี่ครับตัวนี้อ่อนๆเลยครับผม นี่ โอ้ยถ่ายอยู่ในพี่น้องดอกนี้ในแกงหนึ่งให้เก็บดอกนี้ โอ้ยตาหักพี่น้องดูดิ นี่ โอ้ อันนี้ก็เก็บ มีทั้งอ่อนทั้งแก่รวมกันครับผม โอ้ถอนงานก็อ่อนๆนี่ครับผมนี่ อ๋อตัวพี่น้องนี่ นี่ อ๋อพี่น้องดูดิ มีแต่อันแห้งหมดเลยครับผม มีถ้าลมมาอีกมันออกรอบใหม่เลยครับผมนี่ โอ้หลายครับผมข้างในก็มีครับผม นี่ครับผม โอ้ยมันขึ้นเนี่ยแต่ว่า ความแข็งความเหนียวไม่ต้องห่วงเลยครับผม เห็นว่าคนเฒ่าก็กินได้วะผมยอมเลยครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม โอ้ โอ้ โอเคครับผม ผมก็มาเจออีกนี่ก้อนนี่พี่น้อง แต่มันแก่เพราะอันนี้อ่อนๆอยู่โอ้ถึงแดดพี่น้องมาเลยแก่ มันอยู่กลางแดดครับผมโอ้ยพี่น้องต้องเก็บให้หมดเลยนี่นี่ต้องเอา งามอยู่ครับผมโอเคครับผมนี่ครับผม โอ้ น้อง นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> เออ คนเฒ่าก็กินได้พี่น้อง คนหนุ่มก็บ่กินได้เห็ดแบบนี้ คนเฒ่าแขวดีครับผม คนเฒ่าว่าเก็บมาโลดเพิ่นว่า โอ้ยน้องเอ้ย โอ้ อุ้ย โอ้ รอตัว วิ่งจะหมดแห้งไปน้องเอ้ย โอ้ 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 นี่ครับผม อุ้ยสุดยอดครับผมนี่ <laughs> อยู่ครับผมมันลัง โอ้ย โอเคครับผม พี่นี่ก็มีแต่อันแก่ครับผมอันเฒ่าเนาะแข็งปันยังไปน้องแข็งอีหลีแข็งปันทอนใหม่พี่น้อง แต่ว่าคนแก่ก็บอกให้เก็บไปเนาะคันเจอเก็บไปหมดเลยครับบอกว่าซั่นเนาะ เพิ่นสิไปเฮ็ดจังได๋กินบ่แน่ใจพี่น้องเอาไปแช่น้ำไปจังได๋ก็บ่แน่ใจครับผม ผมก็สิเก็บไปให้เขานะครับผมนี่ก็บ่ได้ โอเคครับผม นี่ มีแต่อันแก่พี่น้อง อันแก่ไปให้คนเฒ่าคนเฒ่ากินแต่แบบนี้ก็ว่าซั่นโอเคครับผมจะได้ขอบคุณครับผม แต่ก็มาช่วยให้กำลังใจนะครับเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่ Subscribe ให้กับผมขอบคุณหลายๆครับแล้วก็ฝากติดตามพี่ต่อไปนะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ